ทุกคนครับนี่
บาดมือนะคะ ให้จับเลยขึ้นมาอีก
ครับ นี่ครับนี่คือหอยแมลงภู่
หอยที่นี่จะรสชาติไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่า
โอ้โห ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ชุมชนสะพานไม้ บานานะครับที่จังหวัดปัตตานีนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปนั่งเรือ ไปดูซังหอยแมลงภู่นะครับ ซึ่งจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราเก็บหอยแมลงภู่แล้วนะครับเราจะเอาแมลงภู่นะครับ หรือว่าหอยต่างๆที่เราได้นะครับไปทำอาหารเอาไว้กินสำหรับมื้อค่ำในวันนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปขึ้นเรือหางยาวนะครับเพื่อไปดูกระชังหอยนะครับประมาณนั้นนะครับนี่สะพานไม้บานานะครับที่จังหวัดปัตตานีนะครับ ดูวิวครับ เฮ้ โห วันนี้นะครับเราเดินทางมากับททท.นราธิวาสนะครับหรือว่าการท่องเที่ยวจังหวัดนราธิวาสนะครับ ครับ
ที่เขาเรียกว่าสะพานไม้บานา
สะพานไม้บานานะครับห่างจากตัวเมืองปัตตานีกี่กิโลครับ
4 กิโล
อ๋อ4 กิโลเองนะครับ ผมไม่เคยรู้เลยว่าที่ปัตตานีเขามี ป่าชายเลนด้วยนะครับนี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับแบเป็น
เป็นฝ่ายท่องเที่ยวเป็นกรรมการ
อ๋อ
สะพานไม้บานา
แบเขาเป็นฝ่ายท่องเที่ยวของชุมชนบ้านบานาสะพานไม้บานาใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนครับแบ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บหอยแมงภู่นะ
อ๋อหอยแมงภู่
หอยแมงภู่
คือไปที่กระชังแมงภู่เลย
ครับผม
โอ้โห โอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับตามผมมาครับเดี๋ยวแบเขาจะพาผมไป ตรงนู้นใช่ไหมแบ
ครับผมไปบางๆครับ
โอเคครับบอกครับปะเดะ ไปกับแบไหม ไปทะเลกับแบไหม อ๋อกลัว จ่ายให้ครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้อง safety first นะครับใส่ชูชีพนะครับ ไม่ใช่ชูใจใช่ไหมแบ <laughs> มุกแป๊กมุกแป๊ก อ่ะใส่ก่อนนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะ แล่นไปยังสังหอยแล้วนะครับ สังหอยนะครับครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้ยินคำนี้สังหอยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตาสังหอยกันเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศฝนกำลังจะตกมืดครึ้มๆแบบนี้มันดีมากเลยนะครับทุกคน โอ้โห นี่ครับเรากำลัง
ไปหา
เล่นเรือ
หอย
ไปยังซังหอยแล้วนะครับ
ไปตามหาหอย
ตรงนู้นเลยนะครับนู่นซังหอย
จ ริงๆเราจะไปหาก็จะไปต้องที่มือกระดาษเพราะว่ากระดาษลงไม่ได้
นี่ นั่นคือซังหอยนะครับ ตรงนู้นที่เป็นไม้นะครับตรงนั้นแหละเราจะไปดู
ก็เลยจะหา
หอยแมลงภู่กันนะครับ นี่ครับตรงนั้นนะครับที่ทุกคนเห็นนะครับนั่นคือเขาเรียกว่าศาลาพิทักษ์ทะเลนะครับเป็นประมาณว่าป้อมยาม ในการดูแลรักษาพื้นที่แห่งนี้นะครับเพื่อไม่ให้การ คนที่มา
ทำประมง
บุกรุกเข้ามาพื้นที่แห่งนี้นะครับเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่อนุรักษ์นะครับมีการเลี้ยงหอยเลี้ยงปลานะครับ นี่ดูวิธีการเก็บนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูวิธีการเก็บนะครับเดี๋ยวแบร์เขาจะยก อะไร something ข้างล่างนะครับ นี่
แม่คะพื้นตรงนี้เหยียบได้เลยไหม
อะไรนะ
มีเศษขยะอะไร
อ๋อไม่มี
ไม่มีค่ะ
ดู เรามาลุ้นกันนะครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับ ปลากระพงแน่
กล้ามาก มันจะหายไปไหมอ่ะแม่
โอ้ปลาเก๋า ปลาเก๋านะครับทุกคนโอ้โห
โอ้
โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อว่าปัตตานีมีแบบนี้ด้วยนะ เท่าที่ผมมาก็คือเห็นแค่ มัสยิดกลางปัตตานีไม่เคยคิดว่าปัตตานีจะมีป่าชายเลนแบบนี้ นั่นคือหอยแมลงภู่ครับทุกคน โอ้โห
นี่ขนาดจาเกนะ
แบนี่
ผมเมคได้ไหมเมคก็แบบนำเครื่องลงไปแล้วก็หยิบขึ้นมา
ได้
เอาวะ
เดี๋ยวใครเป็นแฟนคลับพ่อหมีป่านะครับมาดูคลิปผมนะครับว่าเขาจับหอยแมลงภู่ยังไงนะครับ แล้วเจอแล้วไหนโอ้
โอ้
สุดยอดมากครับพ่อหมีป่านะครับ
กิน
แบนี่มีเจ้าของไหมครับนี่คือใครจะมา
ไม่มีเจ้าของเป็นของกลุ่มเป็นของชาวบ้านทุกคนที่ว่าเป็นสมาชิกก็สามารถที่จะมาคือจะใช้วิธีการเฝ้ากลางคืนเนี่ยไปนอนในศาลาเมื่อกี้
อ๋อ แล้วถ้าผมเป็นสมาชิกนี่คือผมมาเอาได้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้
เป็นเวรสลับมีตารางแบบนี้หรือเปล่า
อ๋อ
อยู่ดีๆจะมาเอาไม่ได้
อ๋ออยู่
ต้องเอาไปตั้งไว้ที่กองกลางแล้วก็จะขายแล้วก็มาแบ่ง
อ๋อนี่เขามีระบบการบริหารซังหอยด้วยนะครับ
การให้แบบเทียบเท่ากัน
สุดยอดสุดยอด
ไม่ใช่อยู่ในใครจะมากิน
นี่ครับนี่คือ หอยแมลงภู่
หอยที่นี่จะรสชาติไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าตรงนี้เป็นไอ้ตรงนี้มันจะเป็นที่ผลิตของเกลือหวาน
โอ้โห นี่ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะ
อ๋อ โหสมบูรณ์มากแบกินสดได้ไหมหอยแมลงภู่
เกลือที่หวานก็ เขาไม่นิยมนะเพราะว่ามันจะมีเวลามันกินมากินอาหารที่ไม่ค่อย
อ๋อ อืม
ให้มันสุกดีกว่า
ครับ ดูดิเขาแบบแกะแบบ สุดยอด
ที่นี่แต่รสชาติไม่เหมือน
ทำไมไม่เหมือนครับ
ผลิตเกลือมันจะมีเป็นอะไรนะเกลือหวาน
ความหวานความกลมกล่อมของ
ความกลมกล่อม
ดูดิดูดิ โอ้โห
ปัตตานีอะค่ะจะเป็นแหล่งทำเกลือเป็นนาเกลือเหมือนกันแต่ว่าเกลือที่นี่เขาเรียกว่าเกลือหวาน
นี่ สุดยอดครับชุมชน สะพานไม้บานา
ได้
แม่ป่ะผมช่วยโอ้โหนี่ไง นี่ครับ เดี๋ยวจะไปทำเมนูคืนนี้นะครับ
ไปเหยียบในเปลือกหอยนี่แหละ
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังจะมานะครับเราต้องทำเวลาหน่อยครับทุกคนดูดิ แต่ว่าถ่ายรูปสวยอยู่นะครับ นะ ฝนกำลังจะมานะครับ
ประมาณนี้
นี่ทุกคนครับตอนนี้
เขาเรียกหอยเป็ด
เราอยู่อีกที่หนึ่งนะครับตัวนี้ก็คือ เป็นที่อยู่ของหอยนางรมเหมือนกันนะครับแต่จะอยู่ติดกับ กำแพงที่ป้องกันการกัดเซาะนะครับ นี่เดี๋ยวแบร์เขาจะลงไป โชว์แล้วก็ไปจับหอยนางรมสดๆให้เราดูนะครับ
ตัวนี้คือหอยเป็ดเขาเรียกหอยเป็ดก็คือหอยมันจะคล้ายๆหอยนั่นแต่มันจะเล็กกินได้
กินได้ไหมครับแบร์
กินทั้งเปลือกเลยมันเคี้ยวออก
ครับครับ แล้วหอยไก่มีไหมครับแบร์
กระเจี๊ยบ
<laughs> อ๋อ แล้ววิธีการเอายังไงครับแบร์
ก็คือเราต้องใช้ขอน
ค้อน
พูดไม่ซับ ใช้ค้อน
นี่คือเอกลักษณ์ของ
ปัตตานี
ปัตตานีนะครับเป็นเอกลักษณ์ที่ผมว่าน่ารักดีนะครับ
หอยนางรม
นี่ แบร์เขาใช้ค้อนในการเอาหอยนางรมนะครับ
เป็นแนวไม้ที่เขากันกระแทก
นี่ครับ แบร์ระวังมือนะครับผมเป็นห่วงนะครับ นี่ครับหอยนางรม
ต้องทำ
จากสะพานไม้บานานะครับจังหวัดปัตตานีนะครับดูดิ โอ
เปิดเลยเปิด้เลย
เปิดปันผืนนี่
งัด มาบาดนะ
แบร์ครับเปิดยังไงครับเนี่ย
คืออย่างเดียวคือต้องมีดแล้วก็ถ้าว่านี้เราต้องเกาะ
อ๋อ มาเก็บได้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้ใครๆก็เก็บได้เพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่ของใครไม่ต้องเป็นสมาชิกหรือว่าคนภูเก็ตคนเชียงใหม่คนอะไรมาเก็บได้เลย
อ๋อ อ๋อถ้าขยันนะ
ถ้าขยันใช่
อ๋อ
ลงไปเก็บเร็ว
ใครๆก็เก็บได้ตรงนี้
โอเคครับ
ไม่มีเจ้าของ
นะครับเราจะขึ้นฝั่งนะครับโดยเราจะใช้ โดยเราจะขึ้นฝั่งตรงนี้นะครับซึ่งเป็นสะพานไม้ไผ่ที่อยู่ในป่าโกงกางนะครับทุกคนเป็นสะพานที่ค่อนข้างจะยาวนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ โอเค ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมอยู่บนสะพานไม้ไผ่ในป่าโกงกางแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในนะครับไปดูกันนะครับว่าไอ้สะพานไม้ไผ่เนี่ยเป็นยังไงนะครับโห นี่ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่หมดเลยนี่คือเราอยู่ในป่าโกงกางนะครับเขาทำแบบ เป็นที่ที่สามารถนั่งก็ได้นะครับ มานั่งชิลก็ได้นะครับเป็นไม้ไผ่หมดเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ ดูดิ นี่ อ๋อนี่ครับแบร์เขากำลังซ่อมสะพานอยู่นะครับนี่ สะพานมีความแข็งแรงมากนะครับรู้สึกนี่ผมยกให้ดูเลยแข็งแรงนะครับ มีการดูแลรักษาอย่างดีนะครับ นี่ โอ้เป็นสะพานไม้ไผ่ที่ยาวเลยเนี่ย เดิน ได้เลยนะครับเดินสะดวกเลย นี่นะครับเป็นหอยที่เราไปจับมาเมื่อกี้นะครับ แบร์เขาเอามา ต้มกันสดๆเลยนะครับนี่ หอย กระจกนะครับ เอามาย่างนะครับนี่
อันนั้นนี่เจ้าอันนั้นนี่เจ้า
เอามาลวกนะครับไม่ใช่ต้มอันนี้เป็นหอยอะไรนะครับ อ๋อหอยนางรมนะครับนี่
อันนี้พี่จะกินสดกันกี่ประมาณกี่ท่านนะ
นี่ครับ นี่สดๆเลยนะครับที่เราไปเอามาเมื่อกี้นะครับ เป็น นี่คือหอยกระจก
หอยกระจก
นี่
ลักษณะเหมือนแผ่นซีดี
แผ่นซีดีจริงๆด้วยดูดิข้างใน แล้วก็นี่คือหอยนางรมนะครับ หอยนางรมที่สดๆนะครับ นี่คือถ้าใครอยากกินสดคือแกะกินได้เลย
ใช่
ผมคงไม่กินนะครับกลัวท้องเสียนะครับนี่หอยสดๆเลยนะครับนี่ โอ้ นี่ครับ ผมจะกินให้ทุกคนดูนะครับนี่ สดๆเลยนะครับ หวานมาก หวานจริงๆ โอเค หอย กระจกนะครับเดี๋ยวผมจะกินกับน้ำจิ้มรสเด็ดของพี่เขานะครับดูดิ นี่ นี่ครับ ผมจะกินนะครับ หวานมากหอยหวาน no comment ครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินหอยบนนี้นะครับดูดิ บนศาลาไม้นะครับ โหสุดยอดมาก
มัน
ดูเมนู
ครับ
มื้อเย็นของเราในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ บอกเมนูหน่อยได้ไหม
นี่
เดี๋ยวให้แบร์เขาบอกเมนูนะ
ที่สะพาน
ครับ
ไม้บานานะครับดูเมนูเยอะมาก
โอ้
ปลากระบอกแกงส้มปลากระบอก
ครับ
นี่
ปลากระพงอันนี้ต้มยำกระพง
อ๋อแกงส้มปลากระบอก
แกงส้มปลากระบอกค่ะแล้วก็ปลากระบอกทอดอันนี้เป็นปลาดุกทะเลกะทิปลาดุกทะเลค่ะ
นี่ต้มยำปลากระพง
นี่
ครับแล้วอันเนี้ยครับ
เสี้ยนดอง
ผักเสี้ยนคืออีหยังอ่ะ
นี่คือปลา
กินดู
ครับนี่
อันนี้กับอันนี้เหมือนกันไหมครับน่าจะเหมือนกัน
เยอะมาก
อันนี้เหมือนกันอันนี้คือของมือ
เหมือนกัน
เดี๋ยวผมขอ
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกัน
อนุญาตกินก่อนนะครับ
ใช่ใช่
แบครับถ้าสมมุติว่า มีคนอยากมาแบบผมเนี่ยมานั่งเรือเนี่ยมีค่าใช้จ่ายไหมแบ
ก็จะมีค่าเรือนะครับก็คือค่าเรือปกติก็คือ30 บาท
อ๋อ
30 บาท
ท่านละ30 บาทนะครับ
ครั้งละ 30 บาทต่อคน
ต่อคนเนาะท่านละ 30 บาทนะครับ
ต่อคน ครับผม
ถ้าใครอยากจะมานั่งเรือแบบผมนะก็มาได้นะครับที่ชุมชนสะพานไม้บานานะครับ โอเคครับ
ครับผม